สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นที Channel คลิปนี้เป็นการรีวิวเกม Baldur's Gate 3 เกมยอดเยี่ยมแห่งปี 2023 นี้ หลังจากที่ผมเล่นมากว่า 60 ชั่วโมง เกมนี้ยอดเยี่ยมสมรางวัลจริงๆ มี 10 ให้ 10 มี 100 คะแนนให้ 1,000 คะแนนไปเลย ถ้าคุณเคยดูหนังเรื่อง Dungeons and Dragons เกมนี้ก็ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังดูหนังเรื่องนี้แบบยาวๆ เต็มอิ่มเหมือนดู 10 ภาครวดเลย มันคือมหากาพย์แฟนตาซี Turn-based RPG ที่เราสามารถบังคับตัวละครให้ทำสิ่งต่างๆ เท่าที่เราจะจินตนาการ และสามารถแหกบทที่เกมทำไว้ก็ยังได้ เรื่องราวใน Baldur's Gate 3 เริ่มต้นที่ตัวเราโดนผู้ร้าย Mind Flayer จับตัวไปขังไว้บนยานของมัน และฝังตัวอ่อนหนอนปรสิตที่เรียกว่า Tadpole เข้าไปในสมอง โดยเจ้าหนอนนี้จะเปลี่ยนร่างของคนให้กลายเป็น Mind Flayer แต่ก่อนที่เราจะโดนกลายร่างเป็นมนุษย์ปลาหมึกตั้งแต่ต้นเกม กองทัพเกตยังกี้ก็นำฝูงมังกรแดงเข้ามาโจมตียานเพื่อแย่งชิงอะไรบางอย่าง เป็นโชคดีที่ไฟมังกรทำให้ยานเสียหาย เราจึงหนีรอดออกมาได้ ทีนี้ก็เข้าสู่tutorial สอนการบังคับเบื้องต้นให้เรา สอนเราเดิน หมุนกล้อง เปิดประตู โดยตัวเกมจะบอกว่าให้เรารีบหนีออกจากยานซะ แต่ว่าถ้าเราเดินสำรวจดีๆ เราจะได้เพื่อนร่วมปาร์ตี้อีก2คน ซึ่งมีผลไปถึงตอนจบของเกมเลย เห็นไหมครับ แค่ตอนเริ่มต้นเกมก็มีจุดเปลี่ยนแปลงเนื้อเรื่องขนาดนี้แล้ว ยิ่งถ้าไปดูคลิปของคนอื่นในอินเทอร์เน็ต คุณจะเอ๊ะ มีความลับตรงนี้ด้วยเหรอ ทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ ชวนศัตรูคนนี้มาเป็นเพื่อนได้ด้วยเหรอ และแน่นอนว่าก่อนที่ผมจะรู้ผมก็ส่งเข้าไปคุยกับรากมะม่วงแล้วอะ <laughs> ดูคลิปคนอื่นทีไรอยากจะเล่นใหม่ทุกทีเลย ชวนให้เราอยากจะเล่นซ้ำ ลองทำโน่นทำนี่ quest ส่วนใหญ่ในเกมนี้จะมีทางเลือกให้เราหลายจุด ซึ่งทุกอย่างที่เราเลือกจะส่งผลถึงอนาคต และเตือนตัวโตๆเลยว่าผู้คนในโลกของ Baldur's Gate โกหกหน้าตายเก่งมาก คุณอาจเลือกช่วยผู้คน แล้วสักวันเขาอาจกลับมาช่วยเราในตอนที่เราลำบาก หรืออาจจะเป็นคนดีไม่มีที่อยู่ โดนหลอกใช้ซ้ำแล้วซ้ำอีก จะเลือกเป็นคนโลภเอาเปรียบทุกคนได้ไอเทมดีๆ แต่ผลกรรมก็อาจสนองในอนาคต หรือคุณจะเลือกระแวงทุกอย่างก็ปลอดภัยดีครับ แต่นั่นก็อาจจะพลาดโอกาสดีๆ พลาดไอเทมเทพๆ พลาด buff ถาวร หรือพลาดโอกาสแค่ครั้งเดียวที่จะชวนนักรบที่เก่งกาจมาเข้าปาร์ตี้ ทุกอย่างอยู่ที่การตัดสินใจของเรา อย่าง NPC คนหนึ่งตอนแรกเขาเป็นศัตรูใน quest ที่ผมต้องกำจัด และเขามี stat สูงมากๆ สูงเกินกว่าที่ผมจะสู้ด้วยได้ แต่ผมก็อยากได้ของไง อยากได้ EXP จะได้ level up ไวๆ ผมก็เลยโกงด้วยการเอาถังดินระเบิดปาใส่ ตุยเย่ทันทีครับ แต่มารู้ทีหลังว่าเราสามารถชวนเขาเข้าปาร์ตี้ได้ <laughs> รู้เมื่อสาย แต่เกมก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นนะ เกมมีตัวช่วยคือการสำรวจเยอะๆ อ่านเยอะๆ เข้าใจเนื้อเรื่องว่าเหตุการณ์ไหนควรให้เพื่อนเผ่าไหนเข้าไปคุย ใส่ไอเทมที่ช่วยเพิ่ม stat ช่วยบวกแต้มลูกเต๋า เราก็อาจจะมีตัวเลือกดีๆเพิ่มขึ้นมาในการเจรจา อย่างเช่น quest นี้เราต้องหาทางเอาหนอนปรสิตออกจากหัว ก่อนที่มันจะเปลี่ยนเราเป็น Mind Flayer ก็มีหญิงชราคนหนึ่งชื่อว่าป้าเอเทล เธอบอกว่าเธอเป็นหมอยาและอาจช่วยเราได้ แต่ถ้าเราสำรวจป่ารอบๆ จะเจอความจริงว่าเอเทลเป็นแม่มด และยิ่งกว่านั้นยายแม่มดคนนี้ได้ลักพาตัวหญิงสาวคนหนึ่งไป เธอชื่อว่าเมริน่า ซึ่งเราอาจจัดการเรื่องนี้ด้วยวิธียอดนิยมนั่นก็คือฆ่ายายแม่มดซะ แต่ถ้าเรายั้งมือไว้ก่อนจะฟาดมันจน HP เหลือศูนย์แม่มดเอเทลจะยื่นข้อเสนอ มอบไอเทมเพิ่ม stat ให้เรา และกับการปล่อยให้เธอนำตัวเมริน่าไป ผมก็เลยให้เลเซลซึ่งเป็นคลาส fighter เก่งเรื่องการใช้กำลังพูดข่มขู่แม่มดว่าต้องมอบทั้งไอเทมและเมริน่าให้เรา ไม่งั้นแกตายแน่ เราก็เลยจบ quest แบบสวยๆ ได้ทั้งสองอย่าง แต่ว่าทางเลือกนี้บอสจะไม่ตาย มันข่มขู่กลับว่าสักวันจะมาล้างแค้นเราก่อนจะหายตัวไป quest ของเมริน่ายังไม่จบเท่านี้นะ ถ้าเราสำรวจในบ้านแม่มด จะเจอคาถาวิเศษที่ช่วยปลดล็อกเนื้อเรื่องได้อีก จากนี้เราก็ไปหาเมริน่า เธอบอกว่าที่เธอยอมให้แม่มดจับตัว เพื่อแลกเปลี่ยนกับการคืนชีพให้สามีเธอ เขาชื่อว่าคอนเนอร์ เราก็เลยลองเอาคาถาชุบชีวิตศพ แต่ปรากฏว่าศพของคอนเนอร์ฟื้นขึ้นมาเป็นซอมบี้ เมริน่าเสียใจมากที่โดนแม่มดหลอก ตรงนี้เรามีทางเลือกสองทาง 1 คือมอบคาถานี้ให้เมริน่านำซอมบี้สามีของเธอ เดินทางไปเมืองบัลเดอร์สเกตเผื่อจะมีวิธีคืนชีพเขากลับเป็นคน หรือทางเลือกที่ 2 เราจะเลือกเก็บคาถาไว้เอง ซึ่งสามารถ summon ซอมบี้คอนเนอร์มาช่วยการต่อสู้ได้ แน่นอนว่าคนดีอย่างผมก็ต้องเลือก เก็บไม้คาถาไว้สิครับ เอาซอมบี้คอนเนอร์ไว้ช่วยต่อสู้สิ ก็เกมมันยากอะซอมบี้เลเวล 5 เลยนะ เก่งนะเนี่ย นอกจากนี้เราสามารถด้นสดแหกบทได้ด้วย เช่นเหตุการณ์ที่เราช่วยดรูอิดชื่อว่าเฮาซิน ให้เอาหนอนปรสิตออกจากหัว ทว่าหนอนพวกนี้มีพลังเวทเข้มแข็งเกินไป ถ้าดึงออกตรงๆเราก็จะตาย เฮาซินสืบรู้ว่าหนอนพวกนี้ถูกผลิตขึ้นที่หอคอย Moonrise Tower ถ้าเราไปที่นั่น สืบหาต้นตอของพลังเวทนี้ เราก็อาจจะดึงหนอนออกได้ แต่ปัญหาคือทางไปหอคอยต้องผ่านป่าต้องสาป ถ้าเราเดินดุ่มๆเข้าไปเลือดของเราจะลดพวบๆจนตาย หรืออีกทางหนึ่งก็คือต้องมุดเข้าโลกใต้ดิน Underdark ไปโผล่ที่หอคอย แต่ถ้าใครเคยเล่น Dungeons and Dragons จะรู้ว่า Underdark นั้นโหดยิ่งกว่าโลกบนดินซะอีก และก็บังเอิญว่ามีกลุ่มลัทธิ The Absolute กำลังเดินทางไปทำพิธีที่หอคอยนี้ พวกนี้มีพลังลึกลับป้องกันคำสาปของป่าได้ เราก็เลยตีเนียนปลอมตัวเป็นสาวก ขอติดรถคาราวานไปด้วย โดยหัวหน้าขบวนรถคือมนุษย์แมงมุมชื่อว่าคานิส วิธีนี้ก็ดูจะปลอดภัย แต่ปัญหาคือถ้าเราเดินทางไปกับพวกนี้จนถึงหอคอย เจอเหล่าสาวก ต้องความแตกแน่นอนว่าเราปลอมตัวมา เราก็เลยแอบถามพี่คานิสว่า พี่มีของดีอะไรเหรอถึงไม่โดนคำสาปของป่า มันบอกว่าท่านเทพแอบสูตอวยพรปกป้องข้า แต่ก็มีลูกน้องคนหนึ่งโพล่งขึ้นมาว่า เป็นเพราะว่าท่านคานิสมีตะเกียงเวทมนต์ป้องกันน่ะ อ่าฮ่าอันที่มันถืออยู่นี่เอง ทีนี้เราก็เลยต้องหาทางชิงตะเกียงมาให้ได้ก่อนที่กองคาราวานจะไปถึงหอคอย แล้วก็รีบชิ่งหนีซะ แต่ว่าคานิสก็งกมากครับ แค่ขอดูใกล้ๆเขายังไม่ให้เลยอะและในกองคาราวานก็มีศัตรูล่ำบึกเป็นฝูงเดินตาม แล้วเราจะชิงตะเกียงได้ยังไงเนี่ย นี่ก็เดินทางไปใกล้หอคอยเข้าทุกที แต่ทว่าทันใดนั้นเองก็มีกองทัพของฮาร์เปอร์บุกเข้ามาโจมตี อันนี้เผื่อใครไม่รู้ พวกฮาร์เปอร์คือกองทัพฝ่ายธรรมะในโลกของ D&D ตอนนี้เรามี 2 ทางเลือก ทางแรกเราจะร่วมมือกับคานิสจัดการพวกฮาร์เปอร์ ซึ่งถ้าเลือกทางนี้สุดท้ายเราก็คงไปตายที่หอคอยเพราะความแตกว่าเราไม่ใช่สาวก หรือทางเลือกที่ 2 เราจะร่วมมือกับพวกฮาร์เปอร์จัดการคานิสที่นี่เลย ซึ่งถ้าเลือกทางนี้เราโดนยำตายตรงนี้แน่นอน เพราะว่าฮาร์เปอร์ที่มาเนี่ยเลเวลน้อยทุกคนเลยครับ ไม่มีทางสู้ได้หรอก ในวินาทีความเป็นความตายนี่เอง ผมก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้ ก็เลยเลือกร่วมมือกับคานิส แต่ว่าเวลาที่เข้า battle จริงๆ ผมสับพวกพี่เบิ้มลูกน้องของคานิสทุก turn เลยครับ โทษทีพี่ผมกดผิด โทษทีพี่มือผมลั่น คือเกมนี้เราสามารถโจมตีคนในปาร์ตี้เดียวกันได้นะ และเขาก็ไม่โกรธด้วย แถมแม่นมากๆเลย เวลาตีศัตรูนะ เดี๋ยวก็ miss เดี๋ยวก็ miss แต่เวลาตีพวกเดียวกันเนี่ยโดนทุกดอก เจ้าแมงมุมก็วิ่งเข้าไปสู้กับเหล่าฮาร์เปอร์ในบ้าน ไม่ทันรู้เลยว่าลูกน้องของมันอะโดนผมเก็บไปหมดแล้ว และเราก็ปิดท้าย battle นี้โดยการรุมฟาดเจ้าแมงมุมจนตายคาที่ และตะเกียงก็ตกอยู่ในกำมือของเรา แค่นี้เราก็ไม่โดนคำสาปของป่าแล้ว มาดูการสร้างตัวละครบ้าง เรามีทางเลือก 3 ทาง คือ 1. จะสร้างตัว custom คือเราเลือกทุกอย่าง เผ่า เพศ คลาส subclass ภูมิหลัง ความถนัด รูปร่างหน้าตา ทรงผม สีผิว สีตา หรือจะเลือกเล่นเป็นตัว companion ก็คือเพื่อนในปาร์ตี้เรานี่แหละ แต่ละคนจะมีประวัติ มีเรื่องราวความเป็นมา และเป้าหมายต่างกัน ซึ่งถ้าเลือกทางนี้ เรื่องราวในเกมจะต่างจากตัว custom ทำให้เรารู้เรื่องของ companion แต่ละคนได้ลึกซึ้งขึ้น หรือทางเลือกที่ 3 คือเล่นเป็น Dark Urge อันนี้เป็นตัว custom ออกแบบได้ทุกอย่างเช่นกัน แต่เขาจะมีเรื่องราวในเกมไม่เหมือนคนอื่น และค่อนข้างดุร้ายกระหายเลือด Dark Urge จะความจำเสื่อม เมื่อเล่นไปเรื่อยๆ เราจะค่อยๆเข้าใจเรื่องราวของเขา เผ่าในโลก Baldur's Gate มี 11 เผ่า ซึ่งค่า stat และความสามารถจะแตกต่างกันเล็กน้อย ค่าเหล่านี้ส่งผลต่อเหตุการณ์และ quest ต่างๆ ให้ยากง่ายไม่เหมือนกัน เช่นบางเผ่ามองเห็นในที่มืด เผ่าตัวเล็กเช่น Halfling สามารถลอดผ่านช่องเล็กๆ ได้ คลาสในเกมนี้มี 12 คลาส แต่ละคลาสมีทักษะความสามารถต่างกันชัดเจน Druid สามารถคุยกับสัตว์ใหญ่ได้ แปลงร่างเป็นสัตว์ได้ Rogue ปลดล็อกกุญแจเก่ง และได้เปรียบเวลาเจรจาหลอกลวง Cleric จะคุยสนทนากับ NPC ที่พูดเรื่องศาสนาและความเชื่อได้ตัวเลือกที่ดีกว่า นอกจากนั้นแต่ละคลาสก็จะมี subclass แยกย่อยลงไปอีกอย่างละ 3 แบบ และเมื่อเราเลเวล 2 เราสามารถเลือก multiclass ได้ เช่น เราเล่นเป็น Rogue และมี subclass เป็น Ranger จะได้ความสามารถโจมตีด้วยอาวุธมือรองแรงเท่ามือหลัก Rogue ก็จะกลายเป็นตัวทำ damage โหดๆไปเลย นอกจากนั้น multiclass ก็ยังเลือก subclass ย่อยลงไปได้อีก แต่เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับว่าเราจะเลือกผิดอัพผิด เกมนี้ให้เรา reset เปลี่ยนคลาสได้ตลอดเวลา ตัวละครจะอัพได้สูงสุด 12 เลเวล แต่ละเลเวลเพิ่มความสามารถชัดเจน อย่าง Fighter เมื่อเลเวล 5 จะโจมตีได้ 2 ครั้งใน 1 turn เมื่อใช้คู่กับทักษะ Action Surge เพิ่ม turn ให้ตัวเองอีกครั้ง Fighter จะโจมตีได้ถึง 4 ครั้งใน 1 turn บอสก็บอสเถอะ เจอเข้าไปเต็มๆนี่จุกเลยครับ นอกจากทักษะต่อสู้แล้ว เราก็ยังมีความสามารถอื่นๆ เช่นคำสาป debuff ลดความสามารถของศัตรู เรียกลูกน้องมาหลอกล่อหรือปิดทางเดินไม่ให้ศัตรูเข้าใกล้ สร้างร่างปลอมดึงดูดความสนใจ เสกนกไปบินสำรวจฉากได้อิสระ สอดแนมศัตรูและช่วยต่อสู้ได้ด้วย มีคาถาคุยกับศพที่เราจะสามารถตั้งคำถามได้ 5 ข้อ อันนี้เหมือนกับในหนังเรื่อง Dungeons and Dragons เลยครับ ซึ่งช่วยให้เราได้เบาะแสใน quest ต่างๆ มากขึ้น หรือคาถา Fly อันนี้ทีเด็ดเลยครับ ให้เราบินข้ามเหวกว้างๆ ไม่ต้องเสียเวลาเดินอ้อมโลก ระบบการต่อสู้จะเป็น strategy turn based ผลัดกันโจมตี จุดเด่นของเกมนี้คือ ไอเทมและคาถาต่างๆ สามารถทำ combo กันได้ อย่างเช่นผมหยิบถังระเบิดมาวางเอาไว้ เมื่อศัตรูเดินเข้ามาใกล้ ก็ใช้ skill ไฟยิงใส่ถัง จะเกิดระเบิดวงกว้างรุนแรงมาก หรืออันนี้ผมใช้คาถา Grease เสกพื้นน้ำมัน ปกติจะทำให้ศัตรูเดินช้า หรืออาจลื่นหกล้มได้ และถ้าบริเวณนั้นมีไฟอยู่ด้วย มันก็จะกลายเป็นทะเลเพลิงไปเลย นอกจากนั้นเราสามารถแยกปาร์ตี้ได้ อย่างอันนี้ผมแยกทุกคนออกจากกัน ให้โจรไปแทงข้างหลังศัตรูที่อยู่บนเนิน ซึ่งจะดึงความสนใจของศัตรูทุกตัวไปที่โจร ส่วนคนอื่นๆ ก็แอบเรียก summon ลงกลางฝูงศัตรู และก็ยิงโจมตีจากด้านหลัง วิธีนี้เราเปิดฉากบุก turn แรกศัตรูก็บาดเจ็บไปเยอะแล้ว แต่ทุกการต่อสู้ก็มักมีจุดหักมุมเสมอ ครั้งนี้หัวหน้าฝูงศัตรูเก่งมาก ขนาดผมลอบกัดแบบนี้แล้ว มันก็ยังทุบปาร์ตี้กองโจรของผมแตกกระจุย ต้องวิ่งหนีตายกันเลย ซึ่งการหนีนั้นต้องทิ้งระยะห่างจากศัตรู 27 เมตร ถึงจะกดหนีได้ แต่ศัตรูก็วิ่งตามมากระชั้นชิดจนผมไม่สามารถหนีได้เลย ทำยังไงดีละทีนี้ เข้าตาจนละ ผมก็ค้นกระเป๋า มีอะไรช่วยชีวิตได้บ้าง ก็เจอขวดยานอนหลับครับ ผมลองเสี่ยงปาใส่ม่อนดู โอกาสสำเร็จมีแค่ 35% โชคดีครับที่ปาโดน ศัตรูหลับทันที ผมก็เลยวิ่งทิ้งระยะ 27 เมตร กดหนีรอดหวุดหวิด อารมณ์ตอนนั้นลุ้นเหมือนกำลังดูหนังเลยครับ พวกฉากสวยๆ ก็ไม่ได้อาจมีแค่ประดับเท่านั้น เราสามารถทำบางอย่างได้ เช่นที่ห้องบอสแมงมุมนี้จะมีหลุมขนาดใหญ่อยู่กลางห้อง ถ้าเราใช้คาถา Feather Fall ช่วยลด damage เมื่อตกจากที่สูง แล้วก็กดกระโดดลงหลุม เราจะตกลงไปที่โลกใต้ดิน Underdark ครับ โห พี่ซ่อนแบบนี้เลยเหรอ หรือพวกสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยตามทาง เราก็สามารถใช้คาถาพูดภาษาสัตว์คุยกับพวกมันได้ บางทีก็มี quest แบบหลายฉากจบให้ และบาง quest ก็อาจจะพาเราไปเจอ companion คนใหม่มาเข้าปาร์ตี้ด้วย
I've got nothing left to take, so you might as well shove off.
Companion ไม่ใช่แค่หน่วยรบไว้ต่อสู้เท่านั้น พวกเขามีผลต่อเนื้อเรื่องและ quest ในอนาคต การเลือกเพื่อนเข้าปาร์ตี้มีผลกับการสนทนาเจรจา อย่างเช่น quest นี้เราต้องพูดให้กระจกวิเศษยอมเปิดทางเข้าห้องลับไปเก็บ item ถ้าเรามีพ่อมดเกลอยู่ในปาร์ตี้จะคุยง่ายมาก เพราะกระจกมันจะถามความรู้ประวัติศาสตร์โลกเวทมนต์ ถ้าให้คนอื่นคุยนี่ยังไงก็ไม่มีทางผ่าน แต่พอให้เกลคุยจะมีตัวเลือกเพิ่มขึ้นมาให้ตอบปุ๊บก็ผ่านได้ปั๊บเลย ซึ่ง companion แต่ละคนจะมีเรื่องราวมี quest ของตัวเอง มีความชอบความเกลียดไม่เหมือนกัน เมื่อเราผจญภัยไปเรื่อยๆ ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมปาร์ตี้จะเพิ่มขึ้น
You recognize the feathered creature.
พวก เขาอาจจะเปิดเผยเรื่องราวกับเราซึ่งอาจจะมีทั้งดีและร้าย
It's the owlbear cub you rescued.
ขึ้นอยู่กับว่าเราใส่ใจเขาและเลือกตอบคำถามแบบไหน บางคนก็เปิดใจเปิดความสามารถเพิ่มขึ้น หรือไปถึงขั้น romance เป็นคนรักกับเราก็ได้
Walk away.
แต่อันนี้ผมเล่นให้ดูไม่ได้นะเดี๋ยวคลิปจะโดนแบน
I won't warn you again.
วกกลับมาคุยเรื่อง quest อีกนิดนึง ถ้าเราดอง quest ไว้เยอะๆ จะพบว่าบาง quest เชื่อมโยงกัน หรือว่าขัดแย้งกัน บางทีก็มีหลาย quest พันกันอีรุงตุงนัง แต่เราสามารถใช้จุดนี้เป็นประโยชน์ได้ และนี่คือความเจ๋งของเกมนี้ อย่างเช่น quest Night Song ที่เราต้องตามหาขุมพลังเวทโบราณ ซึ่งต้องเดินทางไปวิหารชารัน ในโลกใต้ดิน Underdark เมื่อเรามาถึงก็พบว่าพวกโจรสลัดเผ่าดูเอกาพวกนี้ถูกลัทธิแอบสูตจ้างให้ขุดวิหารตัดหน้าเราไปแล้ว พวกโจรสลัดนี้โหดเหี้ยมมากครับ พวกมันจับเผ่าดีฟโนมเป็นทาสไปขุดวิหาร แต่โชคดีที่ก่อนหน้านี้เราอ้างตัวเป็นสาวกของลัทธิแอบสูตพวกโจรสลัดก็เลยเข้าใจว่าเราเป็นเจ้านาย ก็เลยให้เดินเข้าออกฐานได้ แต่ว่าพวกโจรสลัดดูเอก้าเนี่ยไม่ได้ชอบเรานะ พวกมันหวังแค่ค่าจ้างเท่านั้น มันยังบอกอีกว่าเพิ่งมีทาสคนหนึ่งหนีไป และก็ขโมยรองเท้าวิเศษไปด้วย และเราก็ได้ quest ตามหารองเท้า พอเราตามจุด quest ไปเรื่อยๆ ก็เจอกับเผ่ามนุษย์เห็ด พวกเขาให้ที่พักพิงทาสคนนั้น และตอนนี้เขาก็กำลังป่วยหนักแต่ว่ายังไม่ตาย พวกเห็ดไม่ได้ช่วยทาสคนนี้ด้วยความเมตตา แต่ว่าจะรอให้ตายแล้วฝังสปอร์เข้าร่าง เพื่อฟักออก
Her condition is familiar.
มาเป็นมนุษย์เห็ด นี่คือวิธีเพิ่มเผ่าพันธุ์ของชาวเห็ดครับ
Poison derived from a wild weed common to the Underdark.
ถ้าเราดึงดันจะค้นตัวทาสเพื่อเอารองเท้าไปให้โจร
She planted it soon,
สลัด จะเป็นการเปิดศึกกับเผ่า เห็ดทันทีเพราะตอนนี้ทาสคนนี้คือสมบัติของชาวเห็ดไว้เพาะพันธุ์สร้างทายาท
most likely held by the poisoner.
หรือถ้าเราเลือกจะคุยกับราชาเห็ดต่อ เขาจะบอกว่าพวกโจรสลัดก็รุกรานอาณาจักรของเขาเช่นกัน
Greets you with zero intelligence.
ฆ่าชาวเห็ดไปก็ไม่น้อย เขาก็เลยเกทับจ้างเราให้ไปฆ่าเหล่าโจรสลัดแทน ตอนนี้2 quest ขัดแย้งกันแล้ว ผมก็เลยไปเช็คในอินเทอร์เน็ตว่าฝ่ายไหนจ่ายเราดีกว่ากัน สรุปว่ารางวัลของราชาเห็ดเจ๋งกว่าเยอะ ผมก็เลยรับปากว่าจะไปเจียนพวกโจรสลัดให้ แต่ประเด็นคือพวกมันอยู่เป็นกลุ่มใหญ่ เกมนี้ต่อให้เก่งยังไงก็แพ้พลังหมาหมู่ครับ ผมก็เลยพัก quest นี้ไว้ก่อน ลองไปทำ quest หลัก นั่นคือเดินทางไปวิหารชารัน ซึ่งต้องล่องเรือไปตามแม่น้ำ และตรงท่าน้ำของโจรสลัดก็มีเรือว่างอยู่พอดี ผมก็เลยขึ้นเรือแล้วพายออกไป โดยไม่ขออนุญาตพวกโจรสลัด หัวหน้าโจรสลัดนามว่าเกรมอน โมโหมากที่เราใช้เรือโดยพละการ รีบพายเรืออีกลำตามเรามาทันที เกรมอนโดดขึ้นเรือเราหวังจะตบบ้องหูสั่งสอน เนื่องจากมันก็ไม่ชอบชาวลัทธิแอบโซลูตอยู่แล้ว ผมเคยดูหนังเขาบอกว่าอย่าทะเลาะกันบนเรือ เพราะถ้าศพจมน้ำจะสืบคดีไม่ได้
Your parasite stares briefly,
และตอนนี้เรือทั้งสองลำก็อยู่กันตามลำพัง
then goes still. The Duergar is not in.
กลางแม่น้ำมืดมิด ผมก็เลยทอยลูกเต๋า ผลักเกรมอนตกน้ำไปคุยกับสาหร่ายทันที เป็นบอสที่โง่มาก โดนกำจัดด้วยการทอยลูกเต๋า หลังจากจบ1 quest ไปอย่างง่ายดาย เราก็ล่องเรือต่อไปที่วิหารชารัน ในนี้มีทั้งพวกโจรสลัดและคนของลัทธิแอบโซลูตเต็มไปหมด พวกมันยังไม่รู้ว่าเราจัดการหัวหน้าโจรสลัดไปกลางแม่น้ำแล้ว แต่กระนั้นจำนวนคนในนี้ก็ยังเยอะอยู่ดี เราจะเลือกเปิดศึกตอนนี้เลยก็ได้ แต่ว่าต้องโดนกระทืบตายแน่นอนนะครับ ผมก็เลยเจียมเจียมผูกมิตรไปก่อน ตีเนียนว่าเราเป็นชาวแอบโซลูตนะ และเมื่อเดินทางไปถึงสุดวิหาร จะพบว่าเกิดอุบัติเหตุ หินถล่มทำให้หัวหน้าทีมแอบโซลูตที่ชื่อว่าเนียกับทาสหลายคนติดอยู่ในห้องแก๊สพิษ เอาจริงๆผมก็อยากให้เนียมันตายในนั้นไปเลยนะ สะดวกดี แต่พอดีมีทาสคนหนึ่งบอกว่า ถ้าช่วยเพื่อนของเขาที่ติดในนั้น เขาจะยกสมบัติที่เขามีให้เรา ผมก็โลภอะครับ ก็เลยระเบิดหินช่วยทุกคนออกมา
Finally! Veldran, can you hear me?
แต่ว่าเรื่องไม่จบแค่นั้น เพราะว่าเนียโกรธสุดขีดที่เหล่าทาสทำงานสะเพร่าจนเขาเกือบตาย มันใช้พลังจิตฆ่าชีวิตทาสไปหลายคน ตอนนี้เขาเสียสติไปแล้ว จนพานปลิดชีพพวกโจรสลัดไปหนึ่งคนด้วย และจำได้ใช่ไหมครับ ว่าเดิมทีพวกโจรสลัดก็ไม่ชอบลัทธิแอบสูตอยู่แล้ว นี่ยังฆ่าเพื่อนของเขาต่อหน้าต่อตาอีก ณ จุดนี้ถ้าเราคุยเก็บข้อมูลมาดี เราสามารถใช้ความปากแจ๋ว ยุยงให้พวกมันแตกคอกันได้ แล้วพวกโจรสลัดกับกลุ่มแอบสูตในวิหารก็เปิดฉากนองเลือดทันทีด้วยคารมของเรา ดังคำโบราณว่าวาจาคมกว่าอาวุธ เราสามารถจบ 4 quest แบบง่ายๆด้วยฝีปากเท่านั้น ตรงกันข้าม ถ้าเราจะบู๊อย่างเดียวทำไปทีละ quest ให้จบไปจะยากมาก ต้องบู๊กับเผ่าเห็ด แล้วก็มาสู้พวกโจรสลัด จากนั้นก็ต้องมาสู้กับเนียและลัทธิแอบสูตอีก และนี่คือความเจ๋งของเกม Baldur's Gate 3 ครับ สมรางวัลเกมยอดเยี่ยมแห่งปีจริงๆ โลกแฟนตาซีกว้างใหญ่ quest มากมาย ทั้ง quest หลัก quest รอง quest ลับ ที่เราสามารถดำเนินเรื่องราว หรือแม้กระทั่งแหกบทได้ตามใจชอบ ที่ผมเล่ามาทั้งหมดในคลิปนี้คือยังไม่จบบทแรกเลยนะครับ เกมยาวมากๆ มีความลับซ่อนอยู่เยอะแยะ การต่อสู้ก็ให้อิสระ สามารถ combo item ทักษะ คาถา และสิ่งแวดล้อมในฉากให้เป็นผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึง แม้ว่าเกมจะเป็นภาษาอังกฤษ แต่ก็มี cutscene ช่วยให้เราเข้าใจเนื้อเรื่องได้พอสมควร ยิ่งเข้าใจเนื้อหา คุณจะยิ่งอิ่มเอมกับโลกของ Baldur's Gate 3 ใครกำลังสนใจเกมนี้อยู่ ผมรับรองว่าเล่นแล้วติดหนึบดูดวิญญาณแน่นอน วันนี้ก็สิ้นปี 2566 แล้ว ขอบคุณแฟนรายการทุกคนทุกการสนับสนุนและกดติดตามนะครับ และขอถือโอกาสนี้อวยพรปีใหม่ ขอให้ปีหน้าทุกคนมีความสุขสมหวังทุกประการ มีสุขภาพแข็งแรง เดินทางปลอดภัยนะครับ สัญญาว่าปีหน้าช่องนทีแชนแนลจะผลิตผลงานสนุกๆยิ่งขึ้น วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ